รอขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางหาดใหญ่เข้าสถานีบ้านโป่ง นี่ช้าอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ผู้โดยสารก็ ค่อนข้างมากเช่นเคยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง นั่นเลยอะ <laughs>
โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านโป่ง ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you. Thank you.
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า จุดรับส่ง ผู้โดยสาร จากสถานีต้นทางสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลาครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับตัวรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ โปรดทราบนะครับผู้โดยสารโปรดงดใช้บันไดทางขึ้นลงเป็นที่นั่งในการเดินทาง เนื่องอาจเกิดอันตรายต่อชีวิต ของท่านได้นะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี โพธารามราชบุรีปากท่อเพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
หนึ่งหกเก้าวิ่งเวลาไหนนี่ก็ได้นักเลงกับคนทำงาน
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาและหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่งจุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ